เอาละค่ะ กลายเป็นดราม่า สไปร์ SPD จัดแฟนมีตติ้ง โชว์ร้องเพลง ดันเจอดราม่าเรื่องร้องเพี้ยน แต่งานนี้แฟนคลับโต้กลับค่ะ ยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของเมืองไทยเนี่ยต้องยกให้กับหนุ่ม สไปร์ SPD ค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดตามมากถึง สิบ ล้านคนกันแล้ว เป็นขวัญใจของวัยรุ่นเลยจริงๆค่ะ กับล่าสุดนี้เกิดดราม่าขึ้นมา เมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สไปร์จัดงานแฟนมีตติ้ง SPD เปิดตัวแฟน สองพันยี่สิบสอง ที่ลานอัฒจันทร์สยามสแควร์วันค่ะ โดยเปิดตัวให้แฟนคลับเข้าร่วมกิจกรรม นั่งฟังเพลงและก็แสดงโชว์จากเจ้าตัวและทีมงาน โดยแฟนคลับก็นำคลิปการแสดงบางส่วนนั้นมาโพสต์ลงโซเชียลจนกลายเป็นไวรัล จากคลิปที่โลกโซเชียลแห่แชร์เป็นคลิปขณะสไปร์ร้องเพลง พีคแต่ไม่ถึง ฝนตกไหม ทรงอย่างแบด ที่ชาวเน็ตพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีการถูกเอ่ยแซวว่ากระต่ายได้พักเจ็ดปี ขณะแฟนคลับเข้าไปส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวพร้อมกับว่าอยากให้มองถึงความตั้งใจของเจ้าตัวซะมากกว่า ที่ตั้งใจแสดงโชว์เพื่อแฟนคลับ ในขณะบางส่วนก็บอกว่านี่เป็นเพียงคอนเทนต์ในการขายขำ ก่อนที่สไปร์เองจะเผยว่าแต่ละคนฝึกซ้อมไม่ถึงหนึ่งเดือน บางเพลงเนี่ยซ้อมกันแค่ห้าวัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มสไปร์เขาออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ